ได้เรียกได้ว่าเรากลับมาร้องเพลงนี้แบบ 5 คน
ใช่ เป็นครั้งแรกที่พี่ร้องเพลงนี้กับพวกยูด้วยเนี่ย
อ่า
เออ
ดีใจไหมพี่อู๋
น้ำตาไหลเลย
อ่าแล้วพี่อูถ้าพี่อูดีใจแล้ว ชีแสนทุกคนดีใจไหมครับอ่า
มีมีคนร้องไห้ครับผม
อุ้ย
ร้องไห้เลยเหรอ
พี่ก็ร้องไห้
ไม่พี่อู๋พี่อู๋ไม่ต้องร้องไห้นะพี่
เมื่อกี้ต้าอู่สะบัดเหงื่อไปโดนใครหรือเปล่าครับ
พี่อู๋พี่
ไม่มีนะ
พี่ไม่ต้องร้องไห้นะพี่อู๋
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวตา
ตอนแรกพี่คิดว่าพี่จะใส่วิกมาแล้ว
อืมเออ
แต่ดูจากสภาพไม่ต้องใส่หรอก
ระบบการเผาผลาญเปลี่ยนแปลงไงพี่
เผาผ่าน
เขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาแผน แถวผ่าน
โทษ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 
โอเค
ค่อนค่อนข้างเรียวนะพวกเราอ่ะ
ทั้งทั้งเรียว
อ่า
จริง
หมดแล้วนะโชว์นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่
ยังยัง
อ๋อ
อ่า
ยังยัง
ยังยัง
ไหนครับผม
ยังไง ยังไงต่อเนี่ย
เราจะจบได้ยังไงในเมื่อวันนี้มันแบบเรียกว่าอีเวนต์ใหญ่ของพวกเรารวมตัวกันนานๆทีห้าคน
ครับ อ่า
เออ
นานๆทีห้าคน
นานๆที เราก็ต้องมีอะไรสุดพิเศษไหมาให้เขาดูเปล่า
ใช
อีเวนต์แรกของ
่
เออ
ปีด้วยนะ
ใช่
เป็นอีเวนต์แรกของปี
อ่า
จริง
เออ
เรามีอีกหนึ่งโชว์พิเศษมาให้ทุกคนนะฮะ
ยังไงครับคุณเจล
หนึ่งโชว์พิเศษหนึ่งโชว์พิเศษ
โชว์โซโชว์โชว์
ยอด
เออ
โชว์โชว์โชว์
ไม่มีใครไหวทั้งนั้นวันเนี้ย
โชว์นี้นะครับผมเป็นโชว์ที่เราเตรียมมาที่นี่ให้ทุกคนให้กับโอริโอเป็นที่แรกนะครับผม
เออ
อ่า
เออ
ใครอยากฟังขอเสียงหน่อยได้ไหม
เพลงอะไรกันนะ
อะไรกำลังไหล
ฮะ
อะไรกำลังไหล
ฮะ
เหงื่อไงเหงื่อไง
เพราะฉะนั้นเราเข้า blocking รอดีกว่า
โอเค
เออ
ครับผมสำหรับเพลงนี้นะฮะ
เดี๋ยวนะใช่เพลงนี้ใช่ไหม ใช่เพลงนี้ใช่ไหม
เป็นเพลงประกอบละครชื่อดัง
เฮ้ย
ทุกคนน่าจะเคยดูนะฮะ
เราเตรียมมาให้ที่นี่เป็นที่แรกเท่านั้น
เป็นที่แรกเท่านั้นนะฮะ พร้อมกันหรือยังครับ ใครร้องเท่าไหนได้ช่วยกันร้องนะครับผม ไปกันเลยครับ